สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาฟินแลนด์ง่ายๆ ที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันกับอ้อมนะคะ เริ่มจากคำพูดง่ายๆ เมื่อทักทายและจากลาค่ะ มาดูที่คำแรกกันนะคะ มีคำว่า Hei Terve Moi Moro คำว่า moro เนี่ยจะมีใช้ในบางแถบของฟินแลนด์นะคะ อย่างเช่นตัมเปเร ตัมเปเรเนี่ยก็มีการใช้อยู่เยอะเหมือนกันค่ะ ใช้สำหรับคนที่รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนคำว่า hei คำว่า hei เนี่ยค่อนข้างจะสุภาพค่ะสำหรับทักทายคนที่ไม่สนิทหรือไม่รู้จักค่ะ ส่วนคำว่า terve moi ใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ การทักทายระหว่างวันนะคะ ช่วงเช้าก็จะพูดว่า Hyvää huomenta Hyvää huomenta ช่วงกลางวันก็จะพูดว่า Hyvää päivää Hyvää päivää ช่วงเย็นก็จะพูดว่า Hyvää iltaa Hyvää iltaa ช่วงกลางคืนก็จะพูดว่า Hyvää yötä Hyvää yötä สำหรับการตอบนะคะ ช่วงเช้าเมื่อทักทายว่า Hyvää huomenta เราสามารถตอบไปว่า Huomenta ตอบกลับแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนตอนกลางวันก็ Hyvää päivää Hyvää päivää เวลาตอบก็ตอบสั้นๆว่า Päivää สั้นๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะก็จะพูดว่า Hyvää iltaa Hyvää iltaa ตอบสั้นๆไปว่า Ilta สั้นๆแค่นี้ก็ได้ค่ะ เมื่อบอกราตรีสวัสดิ์จะพูดว่า Hyvää yötä Hyvää yötä การตอบสามารถตอบหลากหลายรูปแบบเช่น จะบอกว่า Hyvää yötä พูดแบบนี้คืนก็ได้ค่ะ แปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ หรือว่าจะตอบสั้นๆว่า Öitä Öitä สั้นๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ แปลว่าฝันดีนะคะ หรือว่าจะตอบว่า Kauniita unia Kauniita unia หรือ Nuku hyvin Nuku hyvin ก็ได้ค่ะ ซึ่งแปลว่านอนหลับฝันดีเช่นกันค่ะ การทักทายหรือถามสารทุกข์สุขดิบวันนี้ จะยกตัวอย่างการถามตอบง่ายๆนะคะ มาให้ได้รับชมกันค่ะ ถามตอบสามารถเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ค่ะ เมื่อไม่ได้เจอกันตั้งนาน เราสามารถพูดได้ว่า Pitkästä aikaa Pitkästä aikaa ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง จะพูดว่า On mukava nähdä taas On mukava nähdä taas ยินดีที่ได้รู้จัก จะพูดว่า Mukava tavata sinut Mukava tavata sinut การเริ่มประโยคทักทายสามารถเริ่มต้นถามว่าสบายดีไหม ภาษาฟินก็จะพูดว่า Mitä kuuluu Mitä kuuluu การตอบเราก็สามารถตอบได้ว่า สบายดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาษาฟินจะพูดว่า Ihan hyvin kiitos Ihan hyvin kiitos และเราสามารถถามกลับเขาไปว่า แล้วคุณล่ะ ภาษาฟินก็จะพูดว่า Entä sinulle Entä sinulle แล้วคุณล่ะ สบายดีไหม สำหรับการตอบนะคะ ก็เลือกใช้คำตอบที่พูดเมื่อกี้ได้เลยค่ะ การถามอีกแบบหนึ่งนะคะ จะถามว่าเป็นไงบ้าง ภาษาฟินก็จะพูดว่า Miten menee Miten menee แปลว่าเป็นไงบ้าง การตอบก็สามารถตอบได้ว่า ดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ภาษาฟินก็จะพูดว่า Oikein hyvin kiitos Oikein hyvin kiitos อีกคำหนึ่งนะคะ ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง สามารถถามได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ Miten voit Miten voit แบบที่สองนะคะ Kuinka voit Kuinka voit หากจะตอบว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอก สามารถพูดภาษาฟินได้ว่า Ei mitään erikoista Ei mitään erikoista ถามว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ภาษาฟินก็จะพูดว่า Miten päiväsi sujuu Miten päiväsi sujuu สามารถตอบไปว่าก็ไม่เลวนะ ภาษาฟินจะพูดว่า Ei hassummin Ei hassummin การแนะนำตัวและการถามตอบนะคะ อันดับแรกต้องทักกันก่อนนะคะว่า Hei terve หรือว่า moi ก่อนที่จะแนะนำตัวนะคะ การแนะนำตัวนะคะก็จะพูดภาษาฟินว่าฉันคือ สมมุติว่าอ้อมชื่อซินินะคะ ก็จะพูดว่า Minä olen Sini Minä olen Sini เมื่ออยากรู้ว่าเขาเป็นใครคุณก็สามารถถามเขากลับไปได้ว่า Kuka sinä olet Kuka sinä olet การตอบสามารถตอบว่า Minä olen Sini หรือว่า Olen Sini ก็ได้ค่ะ ถามถึงประเทศหรือสัญชาตินะคะ จะถามว่าคุณสัญชาติอะไร จะต้องพูดว่า Minkä maalainen sinä olet Minkä maalainen sinä olet คุณสัญชาติอะไร เวลาตอบนะคะ ถ้าเกิดว่าสัญชาติไทย ก็จะพูดว่า Olen thaimaalainen. Olen thaimaalainen. บ้านเกิดคุณอยู่ที่ไหน หรือว่าคุณมาจากไหน ก็จะพูดว่า Mistä olet kotoisin? Mistä olet kotoisin? เวลาตอบนะคะ ก็จะตอบว่าฉันมาจากประเทศไทย Olen kotoisin Thaimaasta. Olen kotoisin Thaimaasta. การถามถึงที่อยู่นะคะ จะถามว่าคุณอาศัยอยู่ฟินแลนด์เป็นเวลานานแค่ไหนแล้ว ภาษาฟินก็จะพูดว่า Oletko asunut kauan Suomessa? Oletko asunut kauan Suomessa? คุณอาศัยอยู่ที่ฟินแลนด์นานแค่ไหนแล้ว การตอบนะคะ สมมุติว่าอาศัยอยู่ที่ฟินแลนด์สองปี ก็จะพูดว่า Olen asunut kaksi vuotta Suomessa. Olen asunut kaksi vuotta Suomessa. คุณอาศัยอยู่ที่เมืองไหน Missä kaupungissa sinä asut? Missä kaupungissa sinä asut? สมมุติว่าอยู่ที่เฮลซิงกินะคะ ก็จะพูดว่า Asun Helsingissä. Asun Helsingissä. การถามเกี่ยวกับอายุนะคะ ก็จะมีหลากหลายคำถามค่ะที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้ยกตัวอย่างการถามตอบง่ายๆ มาให้ได้รับชมกันค่ะ เช่น คุณอายุเท่าไหร่ Kuinka vanha sinä olet? Kuinka vanha sinä olet? ถ้าเกิดว่าอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็ตอบไปว่า Olen kaksikymmentävuotias. Olen kaksikymmentävuotias. สมมุติว่ามีเด็กนะคะ อยากทราบว่าเด็กอายุเท่าไหร่แล้วก็จะถามว่า Kuinka vanha hän on? Kuinka vanha hän on? สมมุติว่าเด็กอายุหนึ่งขวบนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่า Hän on yksi vuotta. Hän on yksi vuotta. เมื่อจากลานะคะ เราสามารถพูดได้ว่า Hei hei, heippa, moikka, näkemiin, nähdään. และอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่า hyvästi คำว่า hyvästi เนี่ย ในภาษาฟินแลนด์แปลว่าลาก่อน หรืออำลา โดยทั่วไปใช้เมื่อจะจากลากันเป็นเวลานาน หรืออาจไม่ได้พบกันอีกนะคะ ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเป็นทางการหรือว่าอารมณ์ลึกซึ้งค่ะ นี่เป็นการทักทายถามไถ่และแนะนำตัวเองเบื้องต้นนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบ พูดคุยทักทายให้กำลังใจกันได้ตลอดนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า